สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ อันนี้มาดูน้องแก้วตา เล่นนะคะ
ให้อ่านชื่อทีเดียวเลย
ไม่รู้จะเล่นไหมเนี่ยโอ้ย
เห็นแล้วตัวนั้น
ขุดพาลูกขุดมันจนเป็นโพรงเลยนะคะนี่ พาลูกเล่นขี้โคลนนะคะ พี่นกนะคะนี่พี่นก
ทีละเจ้านะครับ แค่ว่าช่วยแค่ตนเองนะครับช่วยช้างตกงานนะครับวันนี้
แก้วตา
มัน18โต๊ะกันนับหลักกระเทศทอดใส่กัน
แก้วตาโกรธแล้วนะคะ
นี่คือ25ตะกร้าแล้ว
เอาเลยครับผม
อุ้ยตะกร้าห้า
มาจะน้อมมา
โกรธแล้วนะคะโกรธแล้วนะคะนู่นไม่ได้กินโกรธแล้วนะคะลูกสาวหิวมากเลยดูดูดู
มันจะค่ำก่อนมันจะค่ำก่อนเดี๋ยวเราจะไม่ได้ครึ่งทางแล้ว
เร็วๆหน่อยแม่ต้อยหนูหิวมากแล้ว
ตอนนี้
ได้ยินว่า50ตะกร้านะคะ น้องแก้วตาโอดใหญ่เลย นานมากไม่ได้กิน ดู จะได้กินแล้วดีใจนะคะ แม่ก็ขยับไปเรื่อยนะคะ
ทำไมดึงไปคนเดียวอย่างนั้น
ให้กินกับพี่นกก็ได้
แก้ว ไปลูก
<laughs> แม่ขยับไปเรื่อยนะคะ ลูกไม่ได้กินนะคะ นี่นะคะ ได้กินทุกเชือกนะคะ50ตะกร้านะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ใจดีนะคะ ที่คอยสนับสนุนชาวช้างทุกๆเชือกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ
ตะกร้ามานั่งเด้อ
18 เชือกนะคะ18 เชือก ครับ สวัสดีจ้า สวยๆกราบพร้อม เราไปดูชายมิ่งนะคะ ชายมิ่งวันนี้มาดูชายมิ่งนะคะ พ่อใหญ่พริกเอามาให้ชายมิ่งกินแล้ว แดดเริ่มส่องชายมิ่งแล้วนะคะ แต่มีต้นไม้ใหญ่ๆ หวงกินนะคะ ดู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  เอาแล้ว ผมโตเป็นบ่าวแล้วนะครับ ไทมิ่งบอกว่าผมโตเป็นบ่าวแล้วนะครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ มาหาแม่หน่อยเร็วๆลูก ไม่ได้โดดเรียนนะครับผมอยู่ฝั่งนี้ ผมไม่ได้โดดเรียนนะครับ นอนอิ่มแล้วนะคะนอนอิ่มแล้ว ผูกยาวนะคะใช้มิ่งผูกยาว ให้เขาได้ถึงนมแม่ แล้วก็ได้วิ่งเล่น เอาจะไล่ไก่แล้ว ครับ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 สวัสดีครับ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  ครับหน่อยลูกครับหน่อยเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวแม่เอากล้วยมาให้กิน เดี๋ยวตาพริกไปเอามาอีกเร็วๆ50ตะกร้านุ่น แม่หนูก็ได้กิน นอนอิ่มแล้วนะคะเด็กน้อย ขี้ดื้อทุกเชือกค่ะ แล้วเราก็จะไปดูน้อง เด็กแก๊งของเรานะคะ นี่สับปะรดเริ่มมาเอาแล้วนะคะค่ำแล้วนะคะ ให้ช้างตกงานทุกเชือกนะคะ ที่ ให้ช้างตกงานนะคะ ตอนนี้เริ่มว่างกันแล้วนะคะพ่อควรเพิ่งมาเอา ใกล้จะเหลืออยู่ประมาณ10 กว่ากองนะคะ พ่อควรยังทำงานไม่เสร็จ เราแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยไหมลูก สวัสดีจ้า สวัสดีแล้วกราบพร้อมงามๆหน่อยลูก สาวคนสวยนะคะ ทั้งสวยทั้งขี้ดื้อทั้งจอมแก่น ได้กินทุกเชือกนะคะ50ตะกร้า
อ่ะยังไงก็อย่าลืมนะครับ ส่งคะแนนมาให้นะครับเป็นกำลังใจช่วยช้างตกงานนะครับ นี่ครับไอดีไลน์นะครับแม่ดานะครับทักไปได้นะครับ
อร่อยไหมลูก
ท่านไหนนะครับรู้จักนะครับไอดีไลน์แม่ดาก็ เม้นบอกด้วยนะครับ
พี่บุญชูผู้น่ารักก็อยู่ทางนู้นนะคะ
กระตุ้นให้พ่อแม่เด็กแก๊งให้มีกำลังต่อสู้หน่อย ได้ มีขวัญกำลังใจ เห็นไม่ไหวแล้วแม่
เอา
ไหวเลย
พี่บุญชูผู้น่ารัก วันนี้มีเพื่อนนะคะ มีพี่บุญโชค พี่บุญโชคนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ วันนี้ พี่บุญโชคเพิ่งมาเข้าโรงเรียนใหม่นะคะ ส่วนเลิศลักแดดก็เริ่มส่องแล้วนะคะ ทางนี้แดดส่องกระชายเลิฟนะคะ กับอุ้มบุญ นะ หัวหน้าห้อง เดินไปเดินมานะคะ หัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องนะคะ นะคะรถกล้วยก็มาส่ง แต่ละตัว รอกินนะคะอีก30ตะกร้าใช่ไหม อีก30ตะกร้านะคะแก้วตาดีใจจะได้กินอีกแล้วนะคะ30ตะกร้านะคะ ดีใจมากค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ที่ให้คะแนนเด็กๆนะคะดู โกรธให้พ่อนะคะนี่โกรธให้พ่อ ตรงนี้น่ะเรียบนะคะแก้วตา มาขุดมันเป็นบวกเลยนะคะเป็นหลุมเป็นโบ ให้แก้วตาบ้างสิให้แก้วตาบ้างสิรีบมากเลยพ่อรุนเอ๋ยนู่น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 เห็นเฮ้ยเฮ้ย จะได้กินแล้วหิวมากด้วยดูดูดู ได้ยินว่า30ตะกร้านู่น ได้กินแล้วลูกได้กินแล้วสวัสดีจ้าสวยๆงามๆลูกสวัสดีจ้ากาพร้อมสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีลูกสวัสดีเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วนุ่น โกรธให้พ่อรุนนะคะเพื่อนได้กินแล้วหนูไม่ทันได้กินเลยสวัสดีค่ะ กราบพร้อมนะลูกกราบพร้อม
ตาลูกข่อยเลยความพี่ปี ใส่ไม้พี่ปีน้ำแน่จะกระตา
สวัสดีค่ะกราบงามๆ สวัสดีค่ะกราบงามๆเฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครทำได้นะคะพี่เลิศลักษณ์ก็ทำไม่ได้นะคะพี่เลิฟพี่นพลักษ์ก็ทำไม่ได้นะคะ สวัสดีแล้วกราบสวยๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะที่ส่งคะแนนมาให้เด็กๆนะคะ ก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของ น้องเลิศลักษณ์นะคะ ให้แม่ FC ทุกๆท่านขอให้มีแต่คนร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อย่าทุกข์อย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ รักเลิศรักนิดๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เต็มมืออยู่ลูก